ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า แถลงข่าวจับกุม สาม คดีผู้ต้องหา สิบ คน ยาบ้า หนึ่งจุดแปด ล้านเม็ด ขยายผลตรวจยึดอายัดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ สิบ ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ตำรวจภูธรภาคห้า นำโดยพลตำรวจโทกฤตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า พลตำรวจตรีไพศาล ลือสมบูรณ์ พลตำรวจตรีพิเชษฐ จีระนันตสิน พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวี พลตำรวจตรีนพดลกรึงไกร พลตำรวจตรีดุลเดชาอาชวะสมิต ตระกูล รองผบช.ภูธรภาคห้า พลตำรวจตรีธนรัชต์ ชุ่มสวัสดิ์ รองผบช.ประจำ ช่วยราชการ ภาคห้า พลตำรวจตรีวรพงศ์ คำลือ ผบก.สส.ภูธรภาคห้า พลตำรวจตรีมานิป มานพ เสนากูล ผบก.จังหวัดเชียงราย ฝ่ายทหาร นบยสสามสิบห้า โดย พลโทนฤทธิ์ ถาวรวงศ์ มทนสาม มอบหมายให้พลตำรวจ มอบหมายให้พลตรีสมจริง กอรี รองผบนบยสสามสิบห้า ฝ่ายปกครอง โดยนาย พุทธิพงศ์ ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย สำนักงานปปส.ภาคห้า โดยนายอภิกิจ ฉโรจน์ประเสริฐ ผอ.ปปส.ภาคห้า ในวันนี้เป็นผลการปฏิบัติงานของหน่วยร่วมทั้งฝ่ายตำรวจ ฝ่ายทหาร ฝ่ายปกครอง และสำนักงานปปส.ในการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนณ ด่านตรวจจุดตรวจเพื่อไม่ให้ยาเสพติดหลุดลอดเข้าไปในพื้นที่ตอนในของประเทศ สามารถจับกุมคดียาเสพติดคดีรายสำคัญ ได้จำนวน สาม คดีผู้ต้องหา สิบ คน ยาบ้ารวมประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านเม็ด ขยายผลตรวจยึดอายัดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ สิบ ล้านบาท คดีที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเวลาประมาณ แปดนาฬิกา ด่านตรวจปูแกงสภ.พาน จังหวัดเชียงรายตั้งด่านตรวจพบนายสุทธิพงษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี ภูมิลำเนาอำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ขับรถยนต์เก๋งยี่ห้อซูซูกิสีเทาเลขทะเบียน เจ็ด กพ แปดเจ็ดสามหนึ่ง กทม เข้ามายังด่านตรวจ ตรวจค้นในรถพบยาบ้า สองแสน เม็ดจากการซักถาม ขยายผลผู้ต้องหารับว่ารับจ้างลำเลียงยาเสพติดมาจากเขตอำเภอตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย จะไปส่งให้กับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้คดีนี้มีรถยนต์ของกลุ่มลำเลียงยาเสพติด หลบหนีไปได้หนึ่งคันจะได้ทำการสืบสวนติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคดีที่สองเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสายตรวจสภ.เมืองเชียงราย ตั้งด่านตรวจบริเวณที่ถนนเลี่ยงเมืองฝั่งตะวันตก ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายพบ นายสุทิน หรือเออายุยี่สิบเก้าปีภูมิลำเนาตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายขับรถยนต์ยี่ห้อนิสสันสีแดงเลขทะเบียนห้ากดหกห้าสามแปดกทมเข้ามายังด่านตรวจตรวจค้นในรถพบยาบ้า หกแสน เม็ดซักถามขยายผลผู้ต้องหารับว่า รับจ้างขับรถยนต์ลำเลียงยาเสพติดมาจากตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายจะไปส่งให้กับกลุ่มผู้ลำเลียงอีกทอดหนึ่งที่ตลาดล้านเมืองอำเภอเมือง เชียงรายจังหวัดเชียงรายคดีนี้ได้ทำการสืบสวนขยายผลหาผู้ว่าจ้างอยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดี คดีที่สามเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจชปสภูธรเชียงราย บูรณาการร่วมกับหน่วยเกี่ยวข้องทำการวิเคราะห์รถยนต์กลุ่มลำเลียงยาเสพติดที่ลำเลียงมาจากช่องทางนำเข้าด้านดอยหัวแม่คำ ถึงมงเก้าหลังตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพบรถยนต์ของนายทรงวุฒิกับพวกรวมแปดคนขับรถยนต์กระบะจำนวนสี่คันนำตามกันมาและใช้เส้นทางหลบเลี่ยงด่านตรวจ กิ่วทับยั้งอำเภอแม่จันเลี่ยงไปทางอำเภอเชียงแสนแล้วอ้อมมาทางอำเภอเมืองเชียงรายจึงสกัดตรวจค้นจับกุมที่บริเวณตู้ยา ตู้ยามจำบอนตำบลดอยลานอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายพบยาบ้าซุกซ่อนช่องลับบริเวณคอนโซลซุ้มล้อหน้ารถยนต์ทั้งสี่คันคันละประมาณ สองแสน กว่าเม็ดรวมสี่คันรวมยาบ้าประมาณหนึ่งล้านเม็ดจึงได้ทำการจับกุม ผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งดำเนินคดีตามกฎหมายจากการซักถามขยายผลกลุ่มผู้ต้องหารับว่า ลำเลียงยาเสพติดมาจากดอยหัวแม่คำจะนำไปส่งให้กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอภูซาง เชียงคำจังหวัดเชียงจังหวัดจังหวัดพะเยาได้ทำการสืบสวนขยายผลยึดทรัพย์สินของผู้ต้องหาและผู้เกี่ยวข้องรวมมูลค่าประมาณ สิบ ล้านบาท เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายของกลุ่มลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่แนวชายแดนลำเลียงไปยังพื้นที่พักยาก่อนที่จะนำก่อนที่จะลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศจะได้เร่งรัดสืบสวนขยายผลหาเครือข่ายผู้ร่วมกระทำความผิดทุกระดับขยายผลยึดทรัพย์สินของผู้เกี่ยวข้องทุกรายมาดำเนินการตามกฎหมายในส่วนการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคห้าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ปัจจุบัน ได้บูรณาการ ร่วมกับหน่วยเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน จับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวน สี่สิบ คดีผู้ต้องหา แปดสิบแปด คนยาบ้าประมาณ เก้าสิบ ล้านเม็ดไอซ์ สองพันสองร้อย กิโลตรวจยึดอายัดทรัพย์สินรวมรวมมูลค่าประมาณ แปดสิบ ล้านบาทตำรวจภูธรภาคห้าได้บูรณาการร่วมกับทั้งหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายตำรวจ ฝ่ายทหารฝ่ายปกครองสำนักงานปปส.ได้นำได้นำบัญชาและข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการสกัดกั้นปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดทุกระดับอย่างเข้มข้นจริงจังและนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
แล้วก็ทีมงานทหารตำรวจนะครับภาคห้านะครับกองกำลังผาเมืองนะครับแล้วโดยเฉพาะบกสี่นะครับ และในส่วนที่มาแถลงข่าววันนี้นะครับเป็นส่วนผลการปฏิบัติในทีมงาน ในส่วนที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเฉพาะในเดือนกุมภานะครับ ผ่านเนี้ยเราจับคดีสำคัญเนี่ยได้ ได้ได้สามรายนะฮะ รายแรกนะครับวันที่ สิบห้ากุมภานะครับก็จับได้ที่ด่าน ปูแกงที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับมีการสกัดกั้น รถลำเลียงยาเสพติดนะครับมาจาก แนวชายแดนนะครับแล้วก็นำมาพักยาที่อำเภอแม่ยาวนะครับ ที่พานจับได้นะครับจำนวนเคสแรกเนี่ยสอง สอง สองแสนเมตร นะครับสองแสนเมตรนะครับ ในส่วนรายที่สองอีกสองวันนะฮะเราก็จับได้อีกหกแสนเมตรนะครับ รายแรกนี่เป็น ผู้ต้องหาเป็นคน เป็นคนนครศรีธรรมราชนะฮะ ก็รับว่าไปรับยาในพื้นที่พักยาเพื่อที่จะนำยาเสพติดเนี่ยไปขายนะครับทางทางภาคใต้นะครับแต่โดนโดนทีมงานสกัดกั้นเนี่ยจับได้เสียก่อน นะครับในส่วนรายที่สองวันที่สิบเจ็ดกุมภานะฮะ เราจับได้อีกหกแสนเมตรนะครับ ผู้ต้องหานี่เป็นคนแม่ยาวนะครับรับยาเสพติดจากแนวชายแดนนะครับ มาถูกนะครับโรงพักเมือง โรงพักเมืองเชียงรายตั้งด่านนะครับสกัดจับ บริเวณถนนเลี่ยงเมืองนะฮะ ผู้ต้องหานี่เป็นคน คนอำเภอแม่ยาวนะครับ และก็ในวันเดียวกันนะครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์วันเดียวกันทีมงานสกัดกั้นยาเสพติดทีมเข้มแข็งของพวกเราทั้งหมดนะฮะของทั้งทหารตำรวจปปสนะครับชุดชปปสภาคห้าและชปปส เชียงรายนะฮะก็ได้วิเคราะห์ นะครับการลำเลียงยาเสพติดนะครับจากเส้นทาง บ้านมงเก้าหลังแม่ฟ้าหลวงนะฮะมีมีมีรถขบวนรถจำนวนสี่คันนะฮะ
ครับเราก็ได้ทำงานร่วมกับฝ่ายตำรวจโดยเราจะ วิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านว่าทิศทางการเข้ามาของยาบ้า หรือยาเสพติดในพวกนี้จะเข้ามาทิศทางไหนเราก็ได้แจ้งเตือนให้กับฝ่ายตำรวจคือพวกที่ผ่านมาเราก็ได้แจ้งผลว่าจากการสู้รบในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยทำให้การลำเลียงเปลี่ยนเส้นทางครับจะเข้ามาในพื้นที่ของแม่ฟ้าหลวงเชียงรายกับแม่อายแล้วก็ฝางของเชียงใหม่มากขึ้นก็ทำให้ฝ่ายตำรวจทำงานได้ง่ายขึ้นครับในการ กำหนดเส้นทางเพ่งเล็งลดลงผลการจับกุมจึงสูงขึ้นสังเกตว่า สัญลักษณ์บนหีบห่อของยาเสพติดยาบ้าเนี่ยมีสัญลักษณ์ค่อนข้างหลากหลายและบางสัญลักษณ์จากเดิมที่เคยหายไปเนี่ยก็กลับมาใหม่อย่างสัญลักษณ์ A บนหีบห่อขาวเนี่ยอันเนี้ย เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนก็มีเยอะแล้วก็หายไปแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอีก แล้วก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าสถานการณ์ยาเสพติดยังไม่ได้ลดลงนะครับแล้วก็ เส้นทางการลำเลียง จากสถานการณ์การสู้รบในประเทศเพื่อนบ้านมีผลต่อการลำเลียงเข้ามาในพื้นที่ตามแนวชายแดนในช่วงนี้เราก็เพ่งเล็งแม่ฟ้าหลวงเชียงรายแม่อายฝางแล้วก็เชียงใหม่ครับให้เป็นข่าวสารให้กับฝ่ายตำรวจแล้วก็ หน่วยที่เกี่ยวข้องทำงานได้ง่ายขึ้นครับขอบคุณครับ
กับเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้อง คดีทั้งสามคดีที่เรานำมาแถลงในวันนี้นะครับก็เป็นสืบเนื่องมาจาก นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับที่กำหนดให้พื้นที่เชียงใหม่เชียงรายเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเบ็ดเสร็จนะครับก็ถือว่าเป็นการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงนะครับแล้วก็หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็ เป็นการบูรณาการการทำงานด้วยกันนะครับทั้งทหารตำรวจ เรือทางปปสนะครับซึ่งทาง ตำรวจภูธรภาคห้านะครับก็ ทั้งสามคดีก็เป็นการ สกัดกั้นนะครับแล้วก็ขยายผลนะครับหลังจากที่ หลุดถ้ามีของหลุดออกมาจากตามแนวชายแดนนะครับเราก็จะมีทีม ส่วนปราบปรามแล้วก็ขยายผลซึ่งมีท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าท่านเป็นผบนะครับก็ถือว่าเป็น ความสำเร็จที่เราทำงานร่วมกันบูรณาการการทำงานร่วมกันครับขอบคุณครับ
เป็นการบูรณาการร่วมกันในนบยสสามห้านะครับของทหารปปสแล้วก็ตำรวจนะครับขอบคุณสภ.เมืองเชียงรายสภ.พานสืบสวนจังหวัดเชียงรายนะครับที่ ทุ่มเททำงาน ชิ้นนี้นะครับทั้งสามชิ้นนี้ทั้งสามชิ้นนี้เป็นการลำเลียงจากแนวชายแดนเข้ามาพื้นที่พักใน ในจังหวัดเชียงรายนะครับจากนั้นจะมีทีมลำเลียงส่งเข้าตอนในของประเทศอีกที สิ่งที่ ให้พึงระวังก็คือในส่วนนี้มีบางส่วนนะครับที่จะลำเลียงเข้าพื้นที่ตอนในโดยผ่านโดยซุกซ่อน ในพัสดุผ่านระบบโลจิสติกนะครับนั้นขอให้บริษัทโลจิสติกที่รับจ้างที่ ขนส่งพัสดุทั้งหลายให้ความระมัดระวังด้วยนะครับไม่งั้นท่านจะมีความผิดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าครับเรียนท่าน พลตรีสมจริงครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ กองบังคับการสืบสวนและหน่วยร่วมปฏิบัตินะครับได้ดำเนินการสืบสวนแล้วก็จับกุมยาเสพติดนะครับเคสนี้นะครับเป็นเคสที่มีการลักลอบ ตามแนวชายแดนเข้ามาสู่พื้นที่ตอนในนะครับซึ่งทางกองบังคับการสืบสวนนะครับได้มีโอกาสสนับสนุน รายละเอียดแล้วก็ข้อมูลครับผ่านระบบ ผ่านระบบ ของศูนย์วิเคราะห์อินทนนท์นะครับในการประสานงานสกัดจับกุมนะครับผู้ต้องหานะครับปรากฏว่า หนึ่งในหนึ่งในกระบวนการที่เราจับกุมในครั้งนี้นะครับเป็นกลุ่มเครือข่ายเดิมที่เราเคยจับกุมนะครับซึ่งรายละเอียดอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลแล้วก็ยึดทรัพย์นะครับซึ่งเราจะปฏิบัติการร่วมกันในทุกหน่วยในรูปแบบอย่างนี้ตลอดไปนะเพื่อความสงบสุขนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับขออนุญาตเรียนครับ
ผู้บังคับบัญชาและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในส่วนผมพันตำรวจโสภณผู้กำกับเมืองเชียงรายนะครับ ในส่วนของสภ.เมืองที่สามารถจับได้นะครับเคสแรกกรณีหกแสนเมตรนะครับ เราเป็นการบล็อกจำตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการนะครับเราได้รับทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดมานะครับถนนบายพาส ตะวันตกนะครับเลยให้สายตรวจบล็อกจำและจุดสังเกตรถ เอ็ม จี นะ เอ็ม จี เป็นรถค่อนข้างจะมีราคา แต่คนขับเนี่ย ลักษณะท่าทางแล้วไม่น่ามี ทุนทรัพย์ซื้อรถได้เลยนะครับ เป็นผลที่ของสายตรวจนะครับแล้วก็เรียกตรวจนะครับปรากฏว่าก็เจอ บรรจุหีบห่อเป็นถุงข้าวสารนะครับไม่ใช่เป็นถุงดำตำหลักเป็นถุงดำนะครับแต่นี่ถุงข้าวสารละนะครับบรรจุเรียงมาถุงละหนึ่งแสนเม็ดก็ได้มาหกแสนเม็ดนะครับก่อนหน้านั้นสักประมาณสักไม่ถึงเดือนก็จุดเดียวกันนี้ได้มาอีกสองล้านเม็ดก่อนหน้านะครับนะครับลักษณะเดียวอย่างนี้นะครับรับจ้างส่งนะครับตอนนี้เราก็ขยายผลนะครับอย่างที่ท่านรองต้าบอกนะครับโลจิสติกนะครับนะขอฝากเตือนด้วยนะครับนะจะรับก็ต้อง บัตรประชาชนนะครับขอเป็นตัวจริงนะครับขอเป็นตัวจริงไม่ใช่ว่าเอาไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรนะครับก็ส่งไปเลยนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะครับแล้วก็ฝากฝากผู้ประกอบการด้วยและอีกเคสหนึ่งนะครับเราได้ร่วมกับทางสืบจังหวัดนะครับได้ที่ด่านจำบอนนะฮะเป็นจุดจุดอ่า จุดยาเสพติดเราอยู่แล้วนะครับได้รับรับประสานปรากฏว่าก็ไปจับได้ที่ด่านจำบอนติดต่อเมืองเทิงนะครับนะครับก็ได้ของกลางก็ตามที่ท่านผู้การบอกครับล้านกว่าเม็ดนะครับจับได้ลำเลียงครับครับ
นะครับแต่แต่ละแพ็กเกจเนี่ยมันจะระบุถึง ผู้ผลิตและผู้ จำหน่ายนะฮะอย่างเช่นอย่างเช่น แพ็กเกจนี้ก็จะเป็นของพวกว้าใต้นะฮะ นะครับ ตัว A ตัว A นี่ก็เป็นของ ของอาคานะครับอยู่ฝั่งตรงข้าม แม่สายนะฮะ อาคา ในส่วน ส่วนของมูเซอร์มูเซอร์จะเป็นแพ็ค แพ็คละห้าก้อนนะฮะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของพวกมูเซอร์ทำ มูเซอร์อาคาอันนี้ว้า อันนี้ของอะไรพี่สมจริงพอทราบไหม ของ เอ เอ อ๋อก็อันนี้อันนี้ก็ของอาคาเหมือนกัน นะฮะก็จะสังเกตจากแพ็กเกจได้แต่ว่าตัวตัวยาเสพติดนะครับก็ เป็นเมทแอมเฟตามีนเหมือนกันนะครับผมจะ test นะครับ ต้องบี้ก่อนนะ
ตุ้ยบีบเลยบีบให้มันแตก บีบบีบเม็ดให้มันแตก
แตกแล้ว ทำปฏิกิริยากับน้ำยานะครับเราสัมผัส
ค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้บัญชาการก็ได้ทำการทดสอบนะคะของกลางในคดียาเสพติดนะคะกับน้ำยามังคุดนะคะ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลค่ะ
เป็นสีน้ำตาล นะครับ
เป็นส่วนผสมของเมทแอมเฟตามีนนะคะ
เหมือนกันไม่ว่าจะสีภายนอกนะครับ กับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีชมพูแต่เมื่อทดสอบน้ำยา แล้วจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน
ท่านนี้เป็นยาที่ผลิตใหม่หรือว่ายาเก่าอะไรที่
ท่านผอ.ครับ
คือถ้าดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นตัวยาใหม่ เพราะว่าตัวเม็ดยังคงอยู่
ความเข้มข้นนี่
ก็จะอยู่ปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือในหนึ่งเม็ดจะมีเมทแอมเฟตามีนอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้หมายว่าหลายโรงงานนะฮะที่ว่าผลิตในกลุ่มแต่ละกลุ่มนะฮะ
ก็จะมีกลุ่มที่ โรงงานออกมาจากกลุ่มม้าแล้วก็จะมีกลุ่มที่ทำหน้าที่ลักลอบลำเลียงเข้ามาครับ
กลุ่มว้านี่เป็นกลุ่มผลิตส่วนส่วนอาขานี่เอามาแบ่งแพ็กเกจ เป็นพวกลักลอบลำเลียงนะฮะ กลุ่มว้า อันนี้มูเซอร์นะฮะมูเซอร์ ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ท่านท่านผู้บส ไอตอนนี้การผลิตนั้นคาดว่าจะเข้าประเทศไทยนี่มีปริมาณเท่าไหร่ว่าจะทำอะไร
คือ เราคงพูดจำนวนไม่ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่า กำลังการผลิตเขาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ เรียกว่า oversupply นะครับปริมาณพร้อมที่จะลำเลียงเข้ามา ในพื้นที่บ้านเรานะครับก็ เราก็พยายามสกัดกั้นนะครับทั้งทั้งทหารตำรวจนะครับพยายามที่จะ ต้องต้องเรียนให้ทราบว่ากำลังการผลิตเขาค่อนข้างสูงครับ
ข้าวลายลายฟ้าๆนะครับอ่าแล้วก็ถุงถุงละแสนเม็ดนะครับนะครับถุงละแสนเม็ดคือซ่อนนี้วางธรรมดาธรรมดาเลยนะครับนะแต่ว่าเราดูคนขับแล้วมันมันมันไม่น่าจะขับรถแบบนี้ได้
อันนี้วางแบบเปิดเผย
ครับ
ไม่ต้องซุกซ่อน
แบบนี้อย่างนี้ครับสองล้านเม็ดอย่างนี้ครับสองล้านเม็ดอย่างนี้ครับวางธรรมดาเลยครับ
อันนี้ผมวางมาประมาณเท่าไหร่
สองอ่าหกแสนเม็ดครับ
แสนเมตร
ถุงละแสนเม็ดครับถุงละแสนเม็ดครับ
มีทั้งมีทั้งรูปแบบ
ครับ
ปิดบังอำพรางก็มี
มีครับ
ฮะ
ครับเมื่อเช้าครับเห็นเมื่อเช้าผมฟังข่าวที่ไม่อายเลยฮะเป็นคนท้องก็มีฮะเป็นคนท้องสิบสามผ่านเส้นทางบายพาสธรรมดาเลยครับวัดดวงเอานะครับไม่มีรถดำไม่มีอะไรสักอย่างครับครับวัดดวงครับ
ไม่อาย
พอดีเราทำตามนโยบายท่านผู้บัญชาการครับต้องจำอย่างนั้นครับ ได้ เมืองเชียงรายก็ได้มา สองเดือนได้มามันสองล้านเมตรนะครับ เดี๋ยวความจำอย่างเดียวครับ
อันนี้เอายามาจากแม่ยาว
วันนี้หมายว่า
อันนี้ยามาจาก มาถูก ชุดชปปสของ ภาคห้ากับจังหวัดเชียงรายสกัดจับกุมได้ ในเขตอำเภอเมือง
เขามาเป็นขบวนเลยใช่ไหมท่าน
มาเป็นขบวน
ที่ที่ด่านจันทร์ครับ
ฮะฮะไอ้นี่หลบหลบนี่มา
ครับ
หลบแม่จันนะฮะออกออกจากเชียงรายหลบหลบหลบแม่จันมาแล้วก็ไปเข้าเชียงแสนแล้วก็วกวกวกเข้าวกเข้าเชียงใหม่เพราะว่าปกติเส้นทางนี้จะจะไม่ใช้ลำเลียงยาเสพติดเดี๋ยวให้ท่าน
ครับ
ท่านผู้กำกับชี้แจงครับ
ครับฮะที่จับได้ลักษณะเดี๋ยวนี้มันเป็นวิธีการเอาเป็นครอบครัวมาเลยครับมีเด็กมาด้วยแต่ละคันจะมีครอบครัวครัวมาครับเพื่อปิดบังอำพรางนะครับแล้วก็มีการซุกซ่อนในตัวเก๋งมั่ง แคบมั่งนะครับคันละประมาณสองสองแสนเมตรถึงสองแสนเมตรนะครับนะครับ
แต่แต่พวกนี้จะเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลยใช่ไหมท่านเชื่อมโยงกันหมดเลย
กลุ่มเดียวกันหมดมามาเป็นรถขบวนมา
ขบวนเดียวเลยครับ
ครับอันนี้อันนี้เอามาจากไอ้
มงคลหลัง
มงเก้าหลัก
ครับ
ครับ
เป้าเป้าหมายเขาได้ไปจุดประสงค์ที่ไหน
เป้าหมายก็เข้าส่วนกลางแต่ว่าเอามาพักยาหลบด่านหลบด่านแม่จากมงเก้าหลังหลบด่านแม่จันเข้าเชียงแสนอ้อมเข้ามาเมืองเพื่อที่จะ
เรื่องสถานการณ์
เขา
เป็นตำรวจ กองบังคับการสืบสวนโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้นโยบายได้ให้นโยบาย สืบประวัติสืบสวนภาคทุกแห่งนะครับจัดกำลังทุกปากฉากลงไปสนับสนุนภารกิจของงานสายตรวจของแต่ละพื้นที่
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน